เอ้ยได้ได้
ไปไปตรงนู้น นี่นี่เป็นหมายโพนี่
โชว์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 กล้อง
นี่ครับที่เราจะมาลงกัน นี่เป็นไม้โพนี่มาวิเศษมิตรภาพเวทมนต์มิตรภาพเวทมนต์สัตว์
ตั้งตรงนี้เลย ครับ ในเมื่อมันยังปกป้องตัวเองไม่ได้เลย
ตั้งไว้ ใช่นี่คือเตาลงนี่คือเตาลงทันที่เราจะเอามาลงทันวันนี้
จะปกป้องใครได้วะ เครื่องหัวเลย
เงยเงยชาเออเงย ขี่มาขี่กลับกลับ
เราจะพิสูจน์ให้ดูกันว่า
ว่า
เรามาทำอย่างนี้แล้วเราจะ
เป่าลงทัน
ตายไหม
บูม อ้าหัวกูขาด ตายตายตายไปแล้วหนึ่งศพ ตายแล้วหนึ่งศพ อ้ามาหืนไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มาเนี่ยตัวสุดท้าย เครื่องประหารหัวม้า เด็ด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 ปุ้มไอ้สัตว์ไม่ตายเอาม้าเอาไหมเอาไหม
มาช่วยชีวิต
ม้าม้าเป่าลงทันปุ้ม ตายแล้ว หัวที่สอง หัวที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเสียบหัวต้องเสียบหัวประจานหน้าเมือง นี่หัวนี่หัว
ยิ้มยิ้มแฉ่งเลยยิ้มแฉ่งเลย
ยิ้ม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  โอ้ฐานมากกูพังเลย ตั้งไว้ตั้งไว้
เราทนยาก
เต่าลงทัน ทำไมใช่ตัวตัวที่สาม โทษฐานนี่มึงอะไรดิ
ลำไม่สวย
ลำไม่สวยแขนหายไปข้างหนึ่ง เป่าลงทันเครื่องประหารหัวมาปุย โอ้ ผมสวยไหมคะ
เดี๋ยวเอาไปลงฟักก้นเลย
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขี่ม้าขี่ม้า สวัสดีจ้าไอ้ขี่ม้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำทำดิ
เอาเอามาด้วยมาด้วย ลงฟักก้นเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงถ่ายไว้
มึงถือกล้อง
เดี๋ยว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 มึงมึงถือไว้มึงมึงถือไว้ดิ
ถือกล้อง
วันนี้เราจะมาล่าหัวกัน เออยูนี่คือ
อืม
กลุ่มผู้ ประพฤติผิด ใน ในในการอะไรไม่รู้ เราไม่ไม่ได้ดู
ลำไม่สวยเหรอลำไม่สวยลำไม่สวยมานี่มานี่
เราไม่สวย
ไม่สวย
อื
อืม นั่น
มนี่ครับหัวที่หนึ่งติ๊งติ๊งแต้มได้แก่ นายปิมส่วนที่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมา
ไอ้สัตว์อ๋อแขนอ่ะ
ทนทน
อ่าได้แล้ว อ่ะ
แล้วเพื่อนมึงอะ
หัวที่สาม หัวที่สาม หัวที่สามครับหัวที่สามหัวที่สาม หัวที่สี่ไม่แม่ถุงเงิน นี่ไม่มึงอะเงิน
นี่เขาเรียกถุงเงินถุงทองอะ
กูรู้แล้วคืนนี้กูนอนบ้านไอปี
มึงไม่ต้องเอาเงินเว้ยไอ้สัตว์ อืมหัวที่สี่ หัวที่สี่สำหรับหัวหัว
นี่เขาเรียกถุงเงินถุงทองอะ
ถุงเงินเออถุงเงินมึงจะเอาไปเงินไปทำไมศาสนาพุทธเขาไม่สอนไอ้โลภไอ้สัตว์อืมหัวหัวที่หก
หัวที่ห้าแล้ว
กี่หัวแล้ววะห้าหรือหกอ่ะเออหก หัวที่เจ็ด
สามคลิป
มีเงินอีกมึงเหรอ เงินเอาไปทำไมตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ หัวที่เจ็ดหัวที่เจ็ดเคนชิโร่กันเลยทีเดียว นี่ผู้ชายถูกเงินไม่ไม่ให้เงินไม่ให้เงินสัตว์ตายไปมันก็ไม่ได้ ยังไงมันก็หัวขาดอยู่ดีนี่ หัวเดินไปไกลที่ไหนเลยอยู่ไหน
เอาหัวมารวมกัน
หัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหัวนึงอยู่ไหนวะ
หันหน้ามาหันหน้ามา
อันนี้หัวหัว
หันหน้ามาหันหน้ามา
หันหน้ามาสวัสดีจ้า แล้วก็หัวเสือ <laughs> ฟักยูบริมา
Fuck you เป็นไง
โอเคจบละได้ได้หัวมาแล้ว
เจ็บ